กิจกรรมในวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกับ พี ที นะครับร่วมสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่นะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าในช่วงมกราคมกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณไข่ไก่ออกมาในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับมีผลให้ตัวราคาไข่ไก่คละนะครับคละไซส์เนี่ยหน้าฟาร์มเนี่ย มีราคาถูกลงนะครับทางเราก็ได้เข้ามานะครับช่วยในการ absorb นะครับช่วยในการ support ตรงนี้เรา นำไข่ไก่ของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยนะครับมาแพ็คเป็นแพ็คละสี่ฟองนะครับ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า แล้วก็จำนวนสาขาที่เข้าร่วมนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สาขาอยู่ใน สิบสาม จังหวัดนะครับกรุงเทพปริมณฑล สี่ จังหวัด ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองตราดนะครับจันทบุรีสระแก้วปราจีนบุรีรวมทั้งสมุทรสาครและนครปฐมนะครับ สิบสาม จังหวัด ก็ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆครับในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ได้ ในช่วง สาม วันได้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับกรณีของบัตรตัว Max Card สีเขียวนี่นะครับเติม สามร้อย บาททั้งน้ำมันและ แอล พี จี นะครับได้ หนึ่ง แพ็ค สี่ ฟอง ลูกค้าที่ถือบัตร Max Plus นะครับก็จะได้ หนึ่ง สิทธิ์เหมือนกันนะครับในช่วง สาม วันแต่ หนึ่ง สิทธิ์นั้นได้ สอง แพ็คนะครับก็คือ บัตรเขียว หนึ่ง แพ็คบัตรแดง สอง แพ็คนะครับในช่วง สาม วันครับผม